ว้าวหมวกเห็ดสีชมพูเขากลับมาแล้วนะคะน้องๆหลังจากที่ก่อนหน้านี้นะคะได้หมดเขตไป ซึ่งเขากลับมาแล้ว พี่แป้งก็เลยเอาคลิปนะคะ มาบอกน้องๆว่าเฮ้ยดูตามคลิปนี้ได้เลยนะคะ พี่แป้งสอนละเอียดมากๆน้องๆจะได้รับหมวกเห็ดฟรีอันนี้ไปเลยนะคะ ซึ่งหมวกเห็ดอันนี้สามารถรับได้ทุกคนพี่แป้งอยากจะบอกน้องๆว่า อย่าดองคลิปนะรีบทำให้มันเสร็จๆไปเลยนะน้องๆเดี๋ยวเขากลับมาหมดเขตอีกจะไม่ได้แล้วนะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ และแมปแบบนี้เราจะพาไปเอาน้องหมวกเห็ดกัน บอกเลยว่าพี่แป้งสอนละเอียดมาก อย่ากดข้ามนะคะ พี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปสองลิงก์สองแบบเหมือนเดิมค่ะ เมื่อน้องๆเข้ามาแล้วให้กดสตาร์ทได้เลยนะ ซึ่งขั้นตอนในการเล่นเนี่ยมันค่อนข้างละเอียดอยากให้น้องๆนะคะ ตั้งใจดูนะคะ เมื่อเราเข้ามาแล้วนะคะ ให้น้องๆกดตามพี่แป้งเลย มันจะมีลูกศรให้เราไป ซึ่งพี่แป้งจะอธิบายให้น้องฟังอย่างละเอียดนะคะ ว่าจะต้องทำยังไงบ้าง ให้น้องๆนะคะ ดูตรงนี้นะ จากนั้นคลิกที่ตัวนี้ได้เลย ซึ่งน้องๆจะเห็นว่ามันจะมีไอ้ลูกกลมๆเนี่ยสีเขียวสีฟ้าแล้วก็สีแดง สิ่งที่น้องๆจะต้องทำก็คือ เมื่อเรากดเต้นนะคะ หรือเราเต้นเนี่ยเราวงวงวงแล้วเราก็เต้นเต้นเต้นไปเนี่ย ให้น้องๆนะคะ คลิกไอ้ตรงสีที่มันลอยลอยขึ้นมานะคะ หรือสีเขียวเนี่ยห้ามกดสีแดงนะคะ ถ้ากดสีแดงเนี่ยการเต้นของน้องๆจะกลับมาช้าเหมือนเดิม ถ้าเรากดสีเขียวของสีเขียวไปเนี่ย ให้กดตรงที่มันลอยๆนะคะ ไม่ต้องกดตามพี่แป้งนะอ่ะเมื่อเขาสอนอันนี้คือเขาสอนนะคะน้องๆอ่ะให้น้องๆดูนะคะ ตอนแรกพี่แป้งมาเล่นพี่แป้งก็ไม่เข้าใจว่าเฮ้ยทำยังไงมันถึงจะกดได้นะ ซึ่งเกมเกมนี้นะคะจะเหมือนการตีมอนนะคะอาตีบอสตีมอนตีไปเรื่อยๆนั่นเองค่ะ เมื่อเราไปคลิกนะคะ ตรงคางคกนะคะ น้องๆก็จะดูว่าเฮ้ยเนี่ยเขาก็จะสอนให้เราตีแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ซึ่งตอนนี้พี่แป้งยังไม่เข้าใจไงพี่แป้งก็เลยเอาให้น้องๆดูก่อนมันเป็นการสอนนะ นี่นะคะ ให้น้องๆคลิกตรงนี้นะ เหมือนที่พี่แป้งคลิกตามเมาส์แบบนี้เลยนี่ อย่าคลิกโดนสีแดงนะคะ เมื่อเราคลิกไปเนี่ย ตัวเราจะเต้นเร็วเรื่อยๆนะคะ แล้วเราจะฟาร์มไวมากขึ้น อย่ากดสีแดงเพราะหากน้องๆกดสีแดงมันจะช้าลงนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดู quest กันเลยดีกว่าว่า quest ครั้งนี้นะคะ ในการทำหมวกเห็ดจะต้องทำอะไรบ้างนั่นเองค่ะ อย่าลืมเก็บเหรียญสีส้มๆด้วยนะ เราจะได้ก้อนอุกกาบาตมานะคะน้องๆ เดี๋ยวพี่แป้งจะพาไปดูว่าจะต้องทำยังไง จากนั้นให้น้องวิ่งตามลูกศรไปได้เลย ไอ้ตัวกลมๆสีขาวด้านซ้ายมืออย่าลืมมากดนะ จะทำให้วิ่งเร็วขึ้นนะคะ พี่แป้งไม่ได้กดลืมนะคะอ่ะมาถึงแท่นแล้วก็กดตัว E ได้เลยค่ะ จากนั้นให้น้องกดตามที่เขากดเลยนะ แล้วก็กดลูกอุกกาบาตค่ะ กดชิปก็ได้หาน้องๆมีสีเหลืองๆข้างบนนะ นี่ กดปั๊บนะคะเขาก็จะสุ่มของมาให้เรานะคะนี่ โอ้โห เป็นน้องกบสีชมพูเฮ้ยอ่ะกดปิดได้เลย ซึ่งการที่น้องๆเนี่ยจะสามารถที่จะไปช่องที่สองได้นะคะ น้องๆจะต้องเก็บของนะคะ เดี๋ยวพี่แป้งจะทำให้ดู แต่ก็ทำตามที่พี่แป้งบอกได้เลยนะ น้องๆจะต้องมาเก็บอันนี้เพื่อเปิดช่องที่สองนะคะ เพราะการที่เราจะไปตีมอนหรือเอาของเนี่ย มันจะต้องใช้ของทั้งสองชิ้นนะคะ รวมกัน ซึ่งไอตัวกบเนี่ยน้องๆ มันจะทำให้เรากระโดดได้สูงมากขึ้น โอเค quest ของเราในตอนนี้นะคะ ต้องไปเก็บไอ้สีเหลืองอันเนี้ยทั้งหมดสามอัน เมื่อกี้นะคะ เราเก็บได้หนึ่งอันแล้ว จากนั้นเราจะมาเก็บอันที่สองกัน เมื่อเราเก็บอันที่สองเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวพี่แป้งจะพาไปเก็บอันที่สามตรงนี้นะคะฮึบนี่ แล้วเรานะคะก็ได้ quest แล้วนะคะ เรียบร้อยนะคะ เขาบอกว่าข้างล่างเนี่ยให้เรานะคะ วิ่งไปที่แท่นบูชานะ อีแท่นเนี่ยแท่นอะไรก็ไม่รู้นะคะอ่าเราก็วิ่งตามไป จากนั้นนะคะน้องๆเขานะคะจะให้เรานะ ไปดูว่าเราจะต้องไปตีบอสคือตัวนี้นั่นเองโอ้โหพลังมันทั้ง สี่พันแน่อ่า จากนั้นนะคะน้องๆกดด้านซ้ายมือนะคะ แล้วก็อัปเกรดตัวของน้องๆนะคะ ก็อัพไปเลยค่ะหากน้องๆนะคะไม่มีเหรียญก็ให้น้องวิ่งเก็บเหรียญไอ้สีเหลืองๆนี่นะคะ หรือไปฟาร์มตัวเล็กๆก็ได้นะคะ เพื่อเป็นการเก็บเหรียญ แล้วเราก็จะมาอัปเกรดกัน การอัปเกรดเนี่ยอาจจะทำให้เขากระโดดสูงขึ้น หรือตีได้ไวขึ้นนั่นเองค่ะอ่ะแล้วตอนนี้พี่แป้งก็มีเหรียญแล้วขออภัยด้วยนะคะ เดี๋ยวจะอัปเกรดให้ดูอ่า นี่ กดอัพไปเลยค่ะ นี่อ่าเราอยู่ที่เลเวลสองแล้วนะคะ โอเค และตอนนี้นะคะ พี่แป้งจะพาน้องๆนะคะ ไปตีบอสนั่นเองค่ะ ก็วิ่งมาเลยนะ จะมีเครื่องหมายตกใจนำทางแบบนี้นะ จากนั้นให้คลิกที่ตัวมันนะคะ แล้วเราก็ละเลงการเต้นไปเลยจ้านี่ แบบที่พี่แป้งบอก ก็แค่อย่าให้โดนสีแดงนะคะ เอาเมาส์ไปจิ้มไอ้ตรงลูกๆที่มันลอยขึ้นมา อ่า เมื่อเราตีเสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมไปเก็บไอ้ลูกสีส้มๆด้วยล่ะ นี่ แล้วเรานะคะก็กดตรงนี้ได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะเขาให้เราไปตรงนี้นะคะ ซึ่งน้องๆก็สามารถไปตามได้เลย ซึ่งเขานะคะให้เราไปทางแยกนะคะน้องๆ ให้น้องๆวิ่งไปตรงนู้นได้เลยนะคะ นี่ข้างบนนี้นะคะ จากนั้นนะคะใช้เหรียญในการเปิดนะคะน้องๆนี่กด E ได้เลยค่ะ ซึ่งภารกิจครั้งนี้นะคะ ในการที่น้องๆจะต้องทำก็คือ น้องๆจะต้องเก็บนะคะ คริสตัลสีทองทั้งหมด สิบสอง อันนั่นเองค่ะ ซึ่งตัวนี้น้องๆจะต้องมาฟาร์มด้วยนะ เดี๋ยวพี่แป้งพาไปเก็บก่อนนะคะ นี่มันจะอยู่ตรงนี้อันนึง นี่ก็มาเก็บได้เลยฮึบ ซึ่งน้องๆจะต้องเก็บทั้งหมด สิบสอง อันนะคะ เพื่อทำการผ่าน quest แต่มันยังไม่เสร็จนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าเราจะเก็บยังไง เพราะตอนนี้นะคะ เขาบอกว่าเฮ้ย มันมีเยอะแยะมากมายเลย แต่เรามองไม่เห็น จะต้องทำยังไงล่ะ เราถึงจะมองเห็น เดี๋ยวพี่แป้งจะพาไปทำค่ะ ซึ่งหากน้องๆใส่ชุดกบอันนี้น้องๆจะไม่สามารถมองเห็นคริสตัลได้นะคะ ไอ้ส่วนที่เหลือทั้งหมด สิบเอ็ด อันนั่นเองค่ะ เราจะต้องกลับไปที่แท่นบูชา เมื่อน้องๆนะคะ มาถึงแท่นบูชาแล้วน้องๆจะเห็นว่าเราเปิดสองช่องแล้วนะคะ นี่ให้น้องๆกดนี่ได้เลย แล้วเรานะคะกด skip ไปนะคะน้องๆ การที่น้องๆเนี่ยจะได้อุกกาบาตนะคะ น้องๆจะต้องมาตีพวก monster ตัวเล็กๆแบบนี้นะคะ น้องๆก็จะได้ของ drop หรืออุกกาบาต ซึ่งของที่น้องจะใช้ผ่าน quest จะมีทั้งหมด สาม อันนะคะ นี่พี่แป้งก็ได้อุกกาบาตมาแล้ว เดี๋ยวเราไปเปิดกันนะ นี่ เวลาที่น้องๆจะต้องเปิดอุกกาบาตทุกครั้งน้องๆต้องวิ่งกลับมาที่แท่นนี้นะคะ แล้วก็กด E ได้เลย จากนั้นก็กดเปิดค่ะ น้องๆจะได้น้องหมัดต่อยมานะคะ อันนี้ต้องเก็บไว้นะคะ เราจะต้องใช้แน่นอนค่ะ จากนั้นให้เปิดลูกอุกกาบาตไปเรื่อยๆนะคะ ดูว่าน้องๆได้อะไรบ้าง ซึ่งอาจจะได้อันเดิมนะคะ เดี๋ยวพี่แป้งจะพาน้องๆไปฟาร์มอีกอันนึงนะคะ ว่าอีกอันนึงคืออะไรที่เราจะต้องใช้นั่นเองค่ะ อย่าลืม อัพเวลน้องกบด้วยนะคะ ซึ่งในภารกิจของเรานะคะ น้องๆจะต้องมาเก็บคริสตัลให้ครบ สิบสอง อันนะคะ อย่าลืมทำภารกิจนี้ เห็นคริสตัลตรงไหนนะคะ ให้น้องๆนะคะ วิ่งไปเก็บได้เลย ซึ่งตอนนี้นะคะ พี่แป้งจะพาน้องๆนะคะ เก็บไปก่อนนะคะ ตอนนี้นะหมด สาม อันนะคะ คือฝั่งนู้นอีกอันหนึ่งคือเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะคะ น้องๆก็จะเห็นว่าตอนนี้นะคะ พี่แป้งเห็นคริสตัลเป็นบางอันแล้ว น้องๆเห็นอันไหนน้องๆก็ไปเก็บก่อนได้เลยค่ะ ให้น้องๆนะคะ วิ่งกลับมาทางนี้นะคะ วิ่งขึ้นไปเลยจ้า จากนั้นนะคะน้องๆจะเห็น monster อีกตัวหนึ่งนะคะ ยืนอยู่ตรงนี้นะคะ ซึ่ง monster ตัวนี้ก็สำคัญนะคะน้องๆในการที่น้องๆเนี่ยจะต้องมีนะคะ เพราะว่า monster ตัวนี้นะคะ จะมีทั้งหมดสีเขียวแล้วก็สีม่วงนะคะ คือพี่แป้งเนี่ยทำสีม่วงอยู่นะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นตัวที่ทำให้เรานะคะ สามารถมองเห็นคริสตัลได้นั่นเองค่ะ แล้วก็ฟาร์มไปเรื่อยๆเลย ซึ่งสิ่งที่น้องๆจะต้องมีก็คือลูกตานะคะ คือตัวตัวนี้นะคะ แล้วก็น้องกบแล้วก็น้องหมัดนั่นเองค่ะ น้องๆจะต้องมีนะคะ อย่าลืมไปตี monster เพื่อเอาสามสิ่งนี้นะ จากนั้นนะคะเราก็มาเปิดคริสตัลกัน หรือลูกอุกกาบาตนั่นเอง น้องๆก็จะได้มาแล้วนะคะเมื่อน้องๆเปิดถ้าน้องๆไม่เปิดแล้วเก็บดองไว้น้องๆจะไม่ได้นะ อย่าลืมนะคะ เมื่อเราได้มาแล้วก็อย่าลืมอัพเวลด้วยล่ะ ให้น้องๆกดด้านซ้ายมือนะคะ แล้วก็เอาเนี้ยมาใส่แทนได้เลย หรือเราจะอัพเวลมันก็ได้นะคะ นี่กดอัปเกรดไปเลยจ้า ให้เราสามารถมองเห็นได้ไกลขึ้นนั่นเอง หรือจะเป็นการตีไวขึ้นนะคะ เราก็เอามาใส่ได้นะคะน้องๆ ซึ่งสิ่งที่น้องๆจะต้องทำต่อไปนี้ เห็นช่องที่สองไหม น้องๆนะคะ ดูด้วยนะคะ ตอนนี้พี่แป้งเลเวลที่สาม น้องๆจะต้องทำให้ถึงเลเวลที่ห้าเพื่อเปิดอีกช่องหนึ่ง เพราะเรานะคะต้องใส่ของทั้งหมดสองชิ้นในการที่เราจะทำด่านต่อไปนั่นเองค่ะ ตรงนี้ก็มาตีตัวนี้นะคะ เราจะได้เวลเร็วขึ้นนะคะ ตีไปจนกว่าเราจะเวลที่ห้านั่นเองค่ะ โอเค พี่แป้งมาตีไม่ทันก็ยืนรอแป๊บนึงนะคะ monster มันจะเกิดใหม่เรื่อยๆค่ะ เราก็ทำการคลิกที่ monster ได้เลยนะ แล้วเราก็ยืนเต้นไปเลยจ้า เน่ ฮึบฮึบอย่ากดโดนสีแดงล่ะ โอเค เดี๋ยวพี่แป้งขอฟาร์มไปถึงเวลห้าก่อนนะคะ เดี๋ยวพี่แป้งจะอธิบายให้ฟังต่อ และตอนนี้นะคะพี่แป้งกันเลเวลที่ห้าแล้วเรียบร้อย ตอนนี้นะคะเราจะไปทำภารกิจกัน เราจะไปเก็บคริสตัลทั้งหมดนะคะ สิบสอง อันนั่นเอง ซึ่งเราเปิดตรงนี้นะคะน้องๆ เอาน้องหมัดมาใส่ก็ได้นะคะ นี่ หอยเท่ระเบิดไปเลย ตอนนี้พี่แป้งเอาเวลไปที่เวลสิบแล้วนะคะน้องๆ บอกเลยว่าอัพไปไกลมาก ให้น้องๆนะคะวิ่งขึ้นมาตรงนี้เหมือนเดิมนะคะ เราจะพาไปตี monster อีกตัวหนึ่งนะคะ นี่ลอยเวงมาเลยจ้า นี่นะคะน้องๆ คือตัวอัปเกรดนะคะ นี่จะเป็นสีเขียวนะคะน้องๆ ให้น้องๆนะคะทำการตีด้วย หากน้องๆมาตอนแรกเห็นสีชมพูก็อย่าลืมนะคะ มาตีด้วย พอเราทำสีชมพูแล้วเราก็ต้องมาทำสีเขียวต่อนะคะ เป็นการอัพเวลตัวที่เราจะเห็นคริสตัลนั่นเองค่ะ โอเค ตอนนี้นะคะ พี่แป้งก็ได้อุกกาบาตแล้วเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวพี่แป้งจะทำการนะคะ นี่ขอวิ่งดูก่อนนะ เฮ้ย ว่ามีคริสตัลให้เก็บหรือเปล่าแถวนี้อุตส่าห์มา โอเค ตอนนี้นะคะ พี่แป้งขอไปอัปเกรดตัวเขียวก่อนนะคะ เดี๋ยวมานะจ๊ะ ขอไปอัปเกรดก่อน อย่าลืมมาอัปเกรดด้วยนะคะน้องๆ พอเราเสร็จตรงนี้นะคะ เราก็จะเหลือภารกิจคือตามหานะคะ สิบสองคริสตัลนั่นเอง แต่ต้องทำตามวิธีของพี่แป้งก่อนนะ จริงๆตัวพี่แป้งเล่นพี่แป้งก็เพลินมากๆเลยนะ ชอบนะ เอาจริงๆน้องๆก็น่าจะสนุกนะ อย่าลืมมาเปิดอุกกาบาตแล้วกด skip ไปนะคะ แล้วกดโอเค อย่าลืมฟาร์มเหรียญด้วยล่ะ จากนั้นนะคะเราจะได้ตัวเขียวมาแล้วเรียบร้อยนะคะ อัปเกรดเวลขึ้นนะอ่าไปต่อจ้า จากนั้นอย่าลืมอัปเกรดด้วยนะคะน้องๆ ตอนนี้มันจะสามารถอัพได้อยู่นะคะ เพราะพี่แป้งมีเหรียญอยู่ข้างบนเด้อ เมื่อเราอัปเกรดเสร็จเราก็เอามาใส่น้องๆ ก็จะเห็นว่ามันจะมีสีเขียวๆบนตัวบนหัวของพี่แป้งนะคะ ให้น้องๆวิ่งตามมาเลย ซึ่งพอน้องๆใส่ลูกตาเนี่ย จริงๆแล้วบางอันน้องๆก็สามารถเห็นได้แล้ว โดยที่น้องๆไม่ต้องใส่ลูกตานะคะ แต่บางอันเนี่ยเราต้องใส่นะคะ เพราะไม่งั้นจะมองไม่เห็น ซึ่งน้องๆนะคะวิ่งมาตรงนี้น้องๆจะเห็นว่าข้างบนเนี่ยบนเห็ดอันใหญ่ๆจะมีอีกอันนึงนะคะ เราก็ปีนขึ้นไปเก็บโดยการใส่กบไปเลยจ้า จะได้กระโดดดึงดึงดึงไป โอเค เราไปเก็บอันที่ห้ากัน เน่พี่แป้งก็ได้แล้วอันที่ห้าโอ้ยบอกเลยว่าคริสตัลเยอะมากๆเลย เราต้องไปเก็บกันแล้วฮึบแล้วก็อันที่หกจ้า ว้าว มีตั้งหลายอันแน่ เดี๋ยวไปเอาอันที่เจ็ดกันนี่ใกล้ๆเลย น้องๆก็น่าจะเห็นเหมือนพี่แป้งนะ ไปเราปีนอันที่เจ็ดแป๊บนึงนะคะน้องๆฮึบอ้าวร่วงอ่าอันที่เจ็ดอยู่ตรงหน้าเรา อันที่แปดอยู่ข้างๆ บอกเลยว่าง่ายมากๆ ไปเราไปเอาอันที่แปดกันจ้า อันที่เก้าก็มีโอ้โหเต็มไปหมด อันที่แปดถ้าน้องๆทำตามวิธีของพี่แป้งนะคะ น้องๆก็จะได้เหมือนของพี่แป้งเลยนะคะ ไม่ต้องไปหาให้มันยากนะ อันที่เก้าเย้ อ่าอันที่สิบอยู่ไหนนะ ข้างล่างนะคะ มันจะเหมือนบอกเราอยู่นะคะน้องๆว่าอะไรอยู่ตรงไหนนะคะ นี่นะคะ ให้น้องๆออกจากตรงนี้ก่อนจากนั้นนะคะ มันอยู่ในน้ำทุกคน ดำน้ำไปเลยจ้า นี่ฮึบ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 เห็นสีเหลืองๆแล้ว ดำลงไปสิอ่า เราได้อันที่สิบแล้วจ้าเหลือแค่สองอันเท่านั้น แต่พอเราได้คริสตัลมันก็ยังไม่เสร็จ quest นะคะเหลืออีก quest หนึ่งนะทำง่ายมากๆเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวไปดูกันเลยอ่ะต่อไปเราไปหาอันที่สิบเอ็ดกันจ้า อันที่สิบเอ็ดนะคะ เมื่อเราขึ้นจากน้ำแล้วเราวิ่งหันหลังมาจะเจอสะพานนะคะน้องๆ น้องก็จะเห็นว่านี่เลยอันที่สิบเอ็ดอยู่ตรงนี้จ้า และเราก็ได้อันที่สิบเอ็ดแล้ว เหลืออันสุดท้ายนะคะ นี่ อันสุดท้ายนะคะน้องๆวิ่งมาตรงครั้งแรกเลยที่เป็นสีเขียวๆที่อยู่ข้างหน้าเรานะคะ กดอันซ้ายมือจากนั้นใส่หมัดไปเลยนี่ ใส่หมัดที่ช่องนี้นะคะ แล้วก็ต่อยกด E ได้เลยฮึบนี่ จากนั้นนะคะเราจะเจออันที่สิบสองแล้วเรียบร้อยค่ะ ว้าว เราได้ quest แล้วเดี๋ยวอีก quest หนึ่งต่อไปเราจะไปทำ quest สุดท้ายเพื่อรับหมวกกันค่ะ อย่าลืมนะคะมากด E ข้างๆนี้ด้วยเด้อ จากนั้นเมื่อเราวิ่งมาที่แท่นนะคะ เขาจะบอกว่าให้เราเนี่ยมาตีบอสใหญ่นะคะ ค่าพลัง เจ็ดพัน นั่นเองค่ะอ่า ไปจ้า อันนี้เพื่อใครไม่ได้กดมากดให้ดู ว่ามันจะทำให้เราวิ่งไวมากขึ้นนั่นเอง นี่เลย มี cooldown ด้วยนะ เออเฮ้ยอะตอนแรกพี่แป้งโง่เองแหละที่ไม่ยอมกดแต่แรกไม่งั้นเสร็จนานแล้วเนี่ยเอาไปเราจะไปตีบอสกันนะคะน้องๆวิ่งตามพี่แป้งมาได้เลยค่ะ จากนั้นให้น้องๆนะคะเลี้ยวขวาเด้อ แล้วน้องๆก็จะเห็นว่ามีคนตีบอสนะคะ ให้น้องๆมาช่วยเพื่อนตีก็ได้นะคะ หรือตีคนเดียวก็ได้นะ ใช้เวลาไม่นานค่ะ เมื่อเรานะคะตีเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ครบแล้วนะคะ มันก็จะขึ้นด้านล่างขวามือแบบนี้นะคะ ว่าน้องๆได้ทำ quest เสร็จแล้วเรียบร้อย ซึ่งพี่แป้งบอกเลยว่าจริง ๆ แล้วการเล่นมันไม่ได้ยากหากน้องๆฟังตั้งใจฟังนะคะ พี่แป้งสอนโคตรละเอียด ละเอียดกว่านี้ก็คือจับเมาส์น้องๆนั่งเล่นให้เร็วนะเอาจริงๆ ซึ่งหากน้องๆนะคะไม่ได้กดข้ามคลิปของพี่แป้ง พี่แป้งมั่นใจเลยค่ะว่าน้องๆสามารถได้ของตามที่พี่แป้งบอกแน่นอน ว้าวเราก็ได้มาแล้วนะคะ กับหมวกเห็ดบอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆ เพราะมันน่ารักสุดๆไปเลยอะ นี่ได้เหรียญตาด้วยนะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราได้หมวกเห็ดจริงมุ้ย ถ้าทำตามพี่แป้งเลยว่า ไปดูกันเลยจ้า ว้าวพี่แป้งได้หมวกเห็ดมาแล้วบอกเลยว่าเออเฮ้ยคุ้มค่ามากๆเลยอะกับที่ทำเพราะพี่แป้งชอบ ว้าวบอกแล้วเป็นไงหนึ่งคลิปได้ทั้งสองชิ้นไม่ต้องเสียเวลาไปดูคลิปยงคลิปย่อยเออ ดูคลิปพี่แป้งก็จบได้เลยได้ตั้งสองชิ้นแน่ เป็นยังไงกันบ้างคะกับคลิปนี้หากน้องๆชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจพี่แป้งด้วย ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ